สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง หมอปลาถามพระดีๆกลัวอะไร เตรียมบุกถามถึงวัด กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกแชร์ต่อในโลกโซเชียลจำนวนมาก หลังเพจหมอปลาช่วยด้วย โพสต์ภาพป้ายขนาดใหญ่ หน้าวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลก พร้อมระบุว่าป้ารัตนาบอกว่าเดี๋ยวไปหานะ พระคุณเจ้า ซึ่งในป้ายเป็นภาพนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา โดยมีข้อความระบุว่า ร่วมปลุกกระแสห้ามหมอปลาเข้าสร้างความวุ่นวายในเขตวัด ทำตัวอยู่เหนือกฎหมายใช้อำนาจอะไร แค่อ้างว่ามีคนร้องเรียนก็บุกเข้าค้นวัดได้ทุกซอกทุกมุมโดยไม่ต้องมีหมายค้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ป้ายเตือนหมอปลาหน้าวัดใหม่พรหมพิรามพิษณุโลก พระมาเอาป้ายออกแล้วตีห้าครึ่งที่ผ่านมา เบื้องต้นทางวัดระบุว่าไม่รู้เรื่องว่าใครเอามาติด โดยเจ้าคณะตำบลโทรมาสั่งให้เอาออก ทั้งนี้ยืนยันได้ว่าวัดไม่ได้ขัดแย้งกับหมอปลาแต่อย่างใด ล่าสุดหมอปลาเปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า วันนี้ที่ขึ้นป้ายตนเสียใจทำไมตนเอารูปตนขึ้นคนเดียว พร้อมอยากถามกลับว่าตนผิดอะไร เพียงแค่อยากปกป้องพระพุทธศาสนา พระดีๆกลัวอะไร แต่พระไม่ดีหากินกับผ้าเหลือง ตนคงไม่เอาไว้ โดยขออย่าปลดป้ายนะ ให้เอาติดไว้ เพราะถ้าปลดป้ายลงจะถือว่ากระจอก และตนจะเป็นคนไปถามเองว่าศรัทธาตนขนาดนั้นได้หรือ ถึงขนาดเอารูปไปติดประกาศ ขอขอบคุณข่าวจากสยามสตรีทฮะ เพื่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปฮะ ขอบคุณครับ